เออ เอาอะไร ที่สวย ที่แทงแบบแม่นๆป๊อกเดียวจบอ่ะ นี่ขนาด เราไปเห็นใน ในคลิปที่มันทำนะแทงกันสี่ครั้ง สองคนพี่น้องอ่ะมันแทงจนแบบ ต้องเปลี่ยนมือ
อืม
เป็นสิบอ่ะ
อยู่ตกด้านมันก็ก็ก็โดนกอถ้าถ้าถ้าอยู่ฝั่งนู้นไม่โดน
ฮะ เออเห็นไหมนั่นเทคนิคเขา
อืม
เขาถ้าไปแทงฝั่งนู้นไม่โดนเราเห็นไหมมันมันมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูอันตรายถ้าถ้ามันไปฝั่งนู้นโกมันจะอยู่ฝั่งฝั่งนี้
ไม่เจอนะ
นี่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 ถ้าลายใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
มีทลาย
ทีนี้หมายความว่าดูว่ามันเอียงทางนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับแล้วก็
หัวหัวมันจะแคงมาทางนี้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว
แสดงว่าโคมนี่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อ่าเราเราต้องยืนมายืนด้านหลัง
โอ้
ยืนด้านหลังไหน
อืม
ด้านหลังโกมัน
นั่นนั่นแหละแต่นั้นแค่ แค่เราเข้าใจนะแต่ถ้าเราแทงก็แทงไม่ได้
ครับ <laughs>
ถ้าถ้าโดนถ้าเตงฝั่งเนี้ยมันมันไม่ไม่มันไม่โดนนะ
มันไม่โดนอ๋อ
ไม่โดนโกมันจะโดนเนี่ย
ไม่โดน
มันจะโดนปาล์มโดน
จะโดนทางเสียหาย
โดนต้น
อ๋อโดนต้นเสียหายนะครับ
อ่า ก็เสียหายก็
อืม
ก็เหมือนกับมือตีนเนี่ยเอามีดไปแทงก็บาด
อืมครับ
แต่นี่ว่ามันจะดูด มันท่อน้ำเลี้ยงมันอยู่ที่ทางไง
อืม
ก็ไปแทงเอาท่อน้ำเลี้ยงมานะ
นี่ครับลักษณะการดู
นี่
การดูการแทงปาล์มนะครับ
ไม่ต้องได้
ที่ถูกวิธี